อันนานวัดดีกับผมจัดต่อเนื่องกันเลยครับเมนูที่รามคือว่าอ่าผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งกับหมูสับกับผมนี่ตาร้อนแล้วใส่น้ำมันไปก่อนเลย
ล่องเรือ
แบบอ่าใส่น้ำมันไปนะ
มุกตู้บุรีแล้วก็ผลไม้
ถึงอันนี้ หัวเทียม หัวเทียมนี่เราเราตุบพ่อครับ
ไข่เชื่อม
อ่า อ่า
ใบเทปี มก
อ่าแจกไว้อ่อนๆนะครับนะ แจกไว้อ่อนๆนะครับเดี๋ยวมันมันไหม้ได้ครับ อ่าผมเร็ว
มีทุกที่ทุเรียนเรือ
บึ๊บ เกแกลงดิ อ่านี่ครับ
ซึ่งพอมีมะม่วง
นี่ถั่วลันเตาเราล้างทำความสะอาดเราเรียบร้อยไหมเนี่ยครับนี่กล้องโปรดเลยผมว่าผมเป็นคนที่ชอบถั่วลันเตาอย่างแรงเลยครับ
ใต้
เอาหมูสับเลยว่ามึงไปเลย อันนานครับนี่ปัดเลย ปัดหมูสับเอาไว้ทุกคนนะครับหน้าปลอว่ากุ้งมันจะทุกเร็วว่าหมูสับครับ
ไม่มีสบายสบายแบบนี้เลย
อ่าปัดหมูสับไปทุกคนครับไม่ต้องปรุงรสเลย หมูสับนี้เราจะคั่วเพราะว่ามันแห้งๆล่ำๆน้อยๆนะครับนะ อ่าให้คั่วแห้งๆน้อยๆก่อน
มาไปคน
นี่เอาน้ำใส่แก้วผมด้วย อ่านี่ปัดก่อนครับ อืม ปัดไอ้ จนตาวาไอ้มันชุกไอ้มดก่อนนะครับนะปัดหมูสับไอ้ชุกไอ้เนื้อเด้งก่อนครับอ่าซึ่งเราก็มาเราก็มาใส่น้ำปรุงรสใส่กุ้งหน่อยเดียวครับ อ่านี่เราคั่วตาเลยครับ คั่วตาไอ้หมูสับเนี่ยมันมีความล้ำนะครับนะด้านนอกมันจะมีความล้ำ อ่าพอตึงๆนะครับพอตึงๆครับ จะไม่คั่วจนหวายมันแห้งเกินไปนะถ้าคั่วแห้งเกินไปคือมันจะทำให้แข็งกระด้างได้ครับผมคือเราคั่วให้พอทุบพอให้พอด้านนอกล้ำๆพอม้อมพอครับผม อืม อ่าซึ่งเราปรุงรสเลย รสปลาเคี้ยว อ่าทุกอย่างนี่คือกานะครับนะกาพอปริมาณในการตั้มมันไม่เท่ากันครับ กานะครับนะซึ่งเราควรมาจิ้มเล่เดี๋ยวครับ อ่าผมปรุงรสมันแล้วไม่ต้องได้ครับเอาแต่มี น้ำปลาหนึ่งรอบก่อนครับ อืม ซึ่งกา น้ำตาลใต้อ่ามันจะว่าน้ำตะกี้นะครับนะ ซึ่งใกล้เกลือครับ เกลือปลายมือครับ บับต่อไป พอเราได้น้ำปลาไปเลยกันนะเดี๋ยว อ่าครับ น้ำมันน้อยเราก็ได้ล้างเบือนนะครับล้างเบือนเราได้น้ำมันน้อยตอนนี้ว่าเราได้เอาได้พักนะ กุ้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยไหมแล้วอ่า ได้ว่ามันไปเลย ตาเต้าลาครับ อืม เนี่ยครับเอผลที่ว่าทำไมถึงไม่บอกปริมาณในการปรุงนะครับนะเพราะว่า อัตราส่วนในการทำมันไม่เท่ากันครับแต่ว่าเราพอใช้ให้พอรู้ประมาณว่าคือเราเครื่องปรุงอะไรมั่งครับที่เราใช้ซึ่งกันนี้ เพราะว่ามันได้ ลายที่ว่าเราจะยกกายที่เราจะทุกเลยเรามาชิมเลขที่ครับมันขาดเลือเลยเราก็เติมครับใส่หน่อยได้ครับไม่ปลือครับขาดเลือเลยเติมย้ายมากว่าแต่ว่าเนี่ยมากว่าเอาออกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นใช้ไปก่อนครับทีละหน่อยใช้ไปทีละหน่อยทีละนิดถ้าเกิดว่าเราไม่จำนานเราก็ได้ไปทีละนิดก่อนครับทำไปชิมไปครับเอาตามรสชาติที่เราชอบเลยครับ อ่านี่กุ้งนี่เราพัดกุ้งไปพอประมาณนี้พอนะครับนะบอกว่ากุ้งมันจะทุกไว ตัวหลันเตา นี่ต้นเตานี่เราล้างหยิกหัวหยิกอ้าง เด็ดครอบออกนะครับนะ วางลงไปเลย อ่าถึงอันนี้มันน้อยเราก็ได้ตีลังครับ พอถ้าเราได้มาน้อยไปก่อนเนี่ยมันจะทำให้กุ้งหมูสับดำครับ อ่าเราก็มาได้พักก่อนทีหลังครับ ไอ้ยา แก่ครับ ถึงอันนี้เราพัดนั่นคือเราไม่ต้องพัดให้มันนานเกินนะครับตัวหลันเตานี่คือมันต้องให้แบบว่าคือกรอบๆนะครับนะ ต้องให้แบบว่ากรอบๆอืม อืมแก่ครับนี่ นอแกงเป็ดนี่เราแกงเป็นซีรีส์เลยครับสามวันติดเลยครับ แกงต้มต้มยำซึ่งนี่มาเมนูโลกจอบตักเมนูนะครับนะ อืม อ่านี่มันง่ายๆเลยครับนี่แกนี่ เพราะว่าตัวหลันเตาเนี่ย มันก็แล้วแต่เราครับแล้วแต่ความชอบบางคนถ้าว่าชอบไปมันงอมนะคิดก็คือตั้งไว้นานนะคิดนะครับนะแต่ว่าถ้าว่าบางคนชอบกรอบๆคือเลือกจะใช้ตอนล่างเผื่อนเลย ใช้เสร็จ ปรุงรสได้เสร็จยกเลยครับอ่ามันจะมีความกรอบอยู่นะเพราะว่าเราต้องเพื่อกันแบบพอเรายกไปแล้วมันยังมีความร้อนมันจะทุกต่อไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับกุ้งเราได้ดีลังหมดเลยครับเห็นไหมเราจะได้กับปลอมปลอมปักเลยครับเพื่ออ่าเราจะให้มันอ่า มีความกรอบนะอ่าซึ่งอันนี้ น้ำเอาแค่คลุกคลิกพอครับแค่คลุกคลิกพอว่าเพราะว่ามันเป็นพัดครับมันไม่จะต้มเราใส่น้ำแค่นิดเดียวพอครับน้ำเราไม่ต้องใส่ก่อนถ้าเกิดว่าน้ำแกงน้อยเราก็เพิ่มน้ำทีหลังได้ครับแต่ผมจะชอบน้ำแบบว่าแห้งๆครับผมว่ามันได้ความเข้มข้นนะ อ่านี่ตั้งมานี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาทำการชิมกันครับผม อันนาน ปัดตัวหลันเตาใส่หมูสับใส่กุ้งปลอมเสิร์ฟเลยครับผมนี่มาเลย อ่านี่เลยครับ ใช้ทั้งหมูสับใช้ทั้งกุ้งเลยครับ อ่านี่ชิมของโปรดก่อน ผมชอบของแรงครับส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบกินตัวหลันเตามากๆปัดตัวหลันเตาใส่หมูสับใส่กุ้งทำการชิม อืม กรอบหวานร้อย อืม อืม กุ้ง อืม กินข้าวแล้วว่าครับ